สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมวินัยพุกสุข อยู่ตำบลซับน้อย อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
มากับใครครับผม
มากับภรรยาครับ
นี่ครับอ่าแนะนำตัวก่อนเลย
ค่ะสวัสดีค่ะ ฉันชื่อทองหลีพุกสุขอยู่ตำบลซับน้อย อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ไร่มันสำปะหลังแปลงนี้ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
สิบห้าไร่ค่ะ
สิบห้าไร่มันสำปะหลังตอนนี้อายุกี่เดือนแล้วครับพี่วินัย
ตอนนี้อายุสี่เดือนแล้วครับ
สี่เดือนแล้วใช่ไหมครับพันธุ์อะไรครับ
ครับผม พันแขกดำครับ
แขกดำโอ้โหนะครับไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับสี่เดือนแขกดำมาได้ขนาดนี้นะครับ เทคนิคการดูแลมันสำปะหลังของพี่วินัยคืออะไรครับ
เทคนิคของผมก็คือใช้ โฟร์ทรี ไปสามรอบ แล้วก็ใช้อะมิโนแบคไปหนึ่งรอบแล้วครับ
แล้วจะฉีดอีกไหมครับ
ก็ตั้งใจว่าจะฉีดอีกครับ สักหนึ่งรอบ เพราะ
ตั้งใจจะฉีดอีกเนาะ
ครับ
ครับแล้วแปลงนี้ใส่ปุ๋ยไปหรือยังครับ
แปลงนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่แต่รองพื้นครับ
ใส่แต่ปุ๋ยรองพื้น
ครับ
ทำไมถึงยังไม่ใส่ปุ๋ยครับ
ก็สภาพฝนมันไม่ค่อยตกอะครับ แห้งแล้ง
ฝนมันไม่ตกแห้งแล้งใส่ปุ๋ยไม่ได้เนาะ
ครับ ใส่ปุ๋ยไม่ไม่ได้ ฝนตกไม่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 มากครับ
แต่ฉีดพ่นโฟทีกับอะมิโนแบคได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
โอเคเลยครับแล้วแบบนี้คิดว่าการใส่ปุ๋ยของเราจะได้ลดต้นทุนไหมครับ
ได้ลดต้นทุนแน่นอนครับผม
ได้ลดต้นทุนแน่นอนเนาะ
ครับ
การใช้โฟทีกับอะมิโนแบล็คนะครับสภาพต้นนะครับทั้งการลงหัวนะครับแล้วก็ลักษณะของใบทนต่อสภาพแวดล้อมแล้วก็ทนต่อโรคแมลงอย่างไรบ้างครับ
ฉีดโฟทีเข้าไปเนี่ยตามที่ที่เราดูสภาพต้นเนี่ยอุดมสมบูรณ์สมบูรณ์มากเลย แล้วก็ใบเนี่ยใบก็จะกลางใบบางใบใบแผ่สวย ข้อข้อป้องนี่ก็คือถี่ แล้วก็คุยหัวดูนี่หวยหัวหัวหน้าพอใจมากเลยครับ
เป็นที่พึงพอใจมากๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่ทองลีครับเห็นมันสำปะหลังของตัวเรานะครับของแปลงเราเป็นแบบนี้เป็นรู้สึกอย่างไรครับ
ก็ปลื้มใจค่ะ
ปลื้มใจเนาะ
จ้ะ
อ่านะครับนะครับก็เอาใจช่วยครับขอให้เกษตรกรนะครับมีผลลัพธ์แบบนี้นะครับทุกๆแปลงนะครับสำหรับการใช้สารเสริมประสิทธิภาพโฟทีและก็อะมิโนแบล็คในส่วนของไร่มันสำปะหลังนะครับแบบพี่ทั้งสองคนนี้ครับ วันนี้ผมณัฐพงษ์ มันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ